พลังงานเดือนกุมภาพันธ์ 2024 สภาสูงของกลุ่มชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนทั้ง 7 แห่งจัดทำโดยแดเนียล สแครนตัน แดเนียล สแครนตัน เราคือสภาสูงของกลุ่มชาวดาวลูกไก่เพลเอเดียนทั้ง 7 แห่งและเรายินดีที่จะเสนอถ้อยคำแห่งปัญญาของเราแก่ท่าน เรามีส่วนร่วมอย่างมากกับมนุษยชาติ และเราก็มีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้น เรารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนอย่างสั่นสะเทือนในแต่ละช่วงเวลา เพราะความเชื่อมโยงของเรากับเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเพราะเราอยู่ในมิติที่9นั่นหมายความว่าเราไม่มีร่างกาย และเราสามารถปรับให้เข้ากับจิตสำนึกอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ครั้งหนึ่งเราเคยมีร่างกายทางกายภาพและมีส่วนร่วมในการเพาะดาวเคราะห์โลกของคุณด้วยสิ่งมีชีวิตทางกายภาพที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เราไม่ได้บริจาคทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณบนโลกนี้ แต่เราก็ได้แบ่งปันอย่างยุติธรรม เราต้องการให้คุณทราบว่าเมื่อคุณเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์ คุณสามารถคาดหวังว่าพลังงานกาแล็กซี่จะเข้ามามากมาย พวกเขากำลังเข้ามาเพื่อเตรียมคุณให้พร้อมรับพลังงานอื่นๆอีกมากมายเพื่อทำการเชื่อมต่อติดต่อแล้วพวกเขากำลังเข้ามาเพื่อเตือนคุณว่าคุณมาจากดวงดาว พวกคุณทุกคนมีรากฐานมาจากระบบดาวของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งดังนั้นเมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนและหากคุณสามารถเห็นระบบของเราในท้องฟ้ายามค่ำคืนของคุณให้เข้าถึงสิ่งที่เป็นดาวลูกไก่เพลเอเดียนในตัวคุณให้มากขึ้นด้วยการเปิดใจรับพลังที่เรากำลังส่งมอบ ตอนนี้เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงกลุ่มเดียวในกาแล็กซี่ที่สวยงามของเราที่แพร่เชื้อสู่มนุษยชาติตลอดเดือนกุมภาพันธ์คุณจะได้รับการเปิดใช้งานและการอัปเกรดที่จะนำ DNA นอกโลกของคุณมาสู่การจัดตำแหน่งและให้บริการมากขึ้น คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิตทั้งหมด คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิตหลายมิติ คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองเป็นกลุ่ม คุณคือจิตวิญญาณของคุณและตลอดช่วงชีวิตอื่นๆเหล่านี้ซึ่งจากมุมมองของคุณที่คุณได้ดำเนินชีวิตไปแล้วก็เป็นช่วงชีวิตของคุณเช่นกันและในอีกทางหนึ่งมันไม่ใช่คุณอยู่ที่นั่นเพื่อใช้ชีวิตนั้นและรับประโยชน์จากการใช้ชีวิตทั้งหมดที่ด้านอื่นๆของคุณกำลังทำอยู่ ดังนั้นคุณไม่เพียงแต่อยู่ที่นั่นเพื่อชำระหนี้กรรมในด้านอื่นๆของคุณเท่านั้นคุณยังอยู่ที่นั่นเพื่อรับประโยชน์จากกรรมดีทั้งหมดตลอดจนของประทานและความสามารถที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดที่คุณได้รับในด้านอื่นๆเหล่านี้ ดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมชิ้นส่วนของคุณกลับมารวมกันมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่คุณจะได้รู้จักตัวเองในฐานะที่เป็นตัวตนทั้งหมดของคุณและคุณสามารถเริ่มดำเนินการได้มากขึ้นเช่นนี้แน่นอนว่านั่นจะนำจิตสำนึกของคุณมาใกล้บ้านมากขึ้น ได้ใกล้ชิดกับใครมากมายและสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริงในฐานะแหล่งพลังงานและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ต่างดาว ET ถึงได้ทำการติดต่อซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกท่านมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าคุณเป็นมากกว่าตัวตนของมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้มากแค่ไหน เรายังต้องการให้คุณทราบด้วยว่าพวกคุณบางคนที่ได้รับการส่งสัญญาณนี้สามารถคาดหวังประสบการณ์การติดต่อเพิ่มเติมที่คุณต้องการได้ภายในสิ้นเดือนนี้และหลายๆคน หากไม่ใช่ส่วนใหญ่ ก็สามารถคาดหวังประสบการณ์เหล่านั้นได้ เช่นประสบการณ์การติดต่อภายในสิ้นปี 2024 เราทุกคนกำลังเริ่มต้นการรวมตัวกันนี้ซึ่งกำลังเกิดขึ้นทั่วกาแล็กซี่ของเราและเราทุกคนจะทำหน้าที่ในส่วนของเราเพื่อสนับสนุนมันและเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยวิธีที่ง่ายและสนุกสนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเราคือสภาสูงของกลุ่มชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนทั้ง7แห่งและพวกเรารักพวกคุณทุกคนมากและนั่นคือทั้งหมด แปลโดยบูสเดย์